ข้อความจากอนาคตถึงคุณเป็น Random อีกหนึ่ง Random นะคะ มาดูว่า หก เดือนนะคะ สามถึงหก เดือนขอ หก เดือนแล้วกันขออนาคตนะคะว่าคุณจะเป็นยังไง หก เดือนนะคะ เป็น message นะคะ อ่าขอให้เจอเรื่องราวดีๆนะคะ เอาอันนี้อยากออก <laughs> เอาปิดไว้ก่อนนะคะ อ่ะเปิดไว้เลยแล้วกัน คุณได้ message นี้ สำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ทุกอย่างไม่มีเหตุบังเอิญเกิดขึ้นเนาะ มาดูว่า message นี้หรือว่า guideline นี้จะนำพาคุณไปสู่สิ่งใด โอ้ ไม่ได้แปลกใจ destiny ของคุณนะคะ โชคชะตานำพาคุณให้มาพบมาเจอคลิปนี้สาธุ <laughs> ดึงดูดถูกดึงดูดมานะคะ โอ้โห The Emperor ดวงของคุณกำลังจะแกร่งขึ้นกำลังจะแข็งแรงขึ้นนะคะ คุณน่าจะมี Soul Family Divine นี่นะคะ เออ แบบเป็น Angel ที่เป็นแบบเป็นคู่ปกปักรักษาคุณอยู่ก็ได้ มาดูคนที่เลือกกองนี้นะคะ คนที่เลือกกองนี้เป็นยังไง โอ้ยโทษที <laughs> อันนี้เป็น Random <laughs> ทำ pickacard เยอะเกินไป อ่ะ ตัวเราเองนะคะ ก่อนหน้านี้น่าจะมีการแบบวางแผนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมา คุณเป็นไปตาม step ของคุณ แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นในทิศทางที่ดีบอกเลยดีมากๆนะคะ เออ เป็นดวงขาขึ้นของคุณ เพราะมันเป็นเป็นแปดคทามาส่งเสริมกับเจ้า The Wheel of Fortune นะคะ ทำให้อะไรก็ตามที่คุณรอคอยมันเร็วขึ้นนะคะ เออ มันจะมีการ อ่า สิ่งที่คุณรอมันจะมา สิ่งที่คุณรอคุณวางแผนคุณเป็นฤดูกาลแห่งการเก็บเกี่ยวว่างั้นเถอะ มันจะมาอย่างรวดเร็ว แล้วสานต่ออย่างรวดเร็วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาสื่อสารการค้าขายหรือทำธุรกิจใดๆ หรือว่าแม้แต่ใดๆที่คุณหมายปองไว้ อืม โดยเฉพาะในเรื่องงานนะคะ ความมั่นคงมันเกิด บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะ ว้าว สุดยอดมาก สิบเหรียญขึ้นมาค่ะ ดิฉันชอบ สิบเหรียญ มีความเป็นสิบเหรียญ ดวงดีมาก ปังมาก โดยเฉพาะเรื่องเงินนะ ปังมาก เรื่องเงินปังมาก บางคนบางท่านจะอาจจะแบบมีเกณฑ์ <laughs> สิบสิบขึ้นมา ตองสิบขึ้นมาเลยนะคะ สิบสิบสิบขึ้นมากด หนึ่งหนึ่งหนึ่งมารัวๆเลยนะคะ completion บางคนอาจจะมีการแต่งงานมั่นหมาย อาจจะแต่งก็ได้นะคะ หรือว่าเจอ commitment ก็ได้นะ มีความสุข ความสมบูรณ์ ความมั่นคงเกิดขึ้น มีความอบอุ่นเกิดขึ้น นี่อะไร The Tower ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ภายในหกเดือนนี้ การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ จะนำส่วนใหญ่มันจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ ทุกเรื่องเลยอะ ต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากภายในหกเดือนนี้ แต่สิ่งที่รอคอยคุณอยู่มันเป็นการเงิน มันเป็นสิบเหรียญความร่ำรวยความสุข นะคะ แต่บางเรื่องบางคนก็อาจจะได้เจอใครสักคน หรือแต่งงานแบบปุบปับฉับพลัน หรือเจอใครสักคนแบบไม่คาดคิด เกิดขึ้นหรือก็เข้ามาก็ได้นะคะ นี่แหละ เป็นพลังงานของเจ้าหนี้สถานการณ์หรือว่าผู้คนต่างๆที่เข้ามาทำให้ชีวิตของเรามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อืม อาจจะเป็นแบบไม่ได้มีสัญญาณอะไรมาบอก แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากนะคะ มาดูว่า คนที่เข้ามาดูกองนี้นะคะ ภายในหกเดือน นะคะ อนาคตของคุณบอกอะไรนะคะ เออ เป็นเมสเสจที่มันเป็นคล้ายๆไกด์ไลน์นะคะ ให้คุณ เพราะว่าคุณ คุณก็รับรู้ได้แล้วแหละนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับการแบบ awareness การรับรู้ การตื่นรู้นะคะ หกเดือน จากนี้ไปเนี่ย มันเหมือน อ่ะ imagine ว่า ณ ตอนนี้นะคะ คุณแบบ เป็นอนาคตของคุณ ความรู้สึกของคุณนะตอนนี้ ในหกเดือน คือฉันเปิดจิตสำนึกของฉัน สู่ตัวตนที่แท้จริงของฉัน ฉันเข้าใจว่าฉันมาอยู่ที่นี่เพื่อเติบโต เพื่อปลดปล่อย ตัวเองจากความขัดแย้ง และก็ค้นพบว่า ฉันเนี่ยเป็นใครจริงๆแล้ว วันนี้ฉันปลดปล่อยมายา ฉันปลดปล่อยมายา แล้วก็ข้อจำกัดของโลกทางวัตถุเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของฉันไปสู่แสงสว่าง อันเป็นนิรันดร์ ฉันแข็งแกร่งขึ้น เรื่อยๆเรื่อยๆ และขณะนี้ และขณะที่ฉันเนี่ยสำรวจความมหัศจรรย์ในตัวฉัน อืม ตราบใดที่คุณแบบยังรู้นะคะ ความต้องการของคุณนะคะ คุณรู้ถึงคุณค่าของคุณ ความ Amazing ของคุณน่ะ คุณจะมีความแบบแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จิตวิญญาณแห่งการแบบเติบโต จิตวิญญาณแห่งความแข็งแกร่งของคุณนะคะ มันเป็นแบบว่าเขาเรียกแบบมีการเติบโตเกิดขึ้นอย่างมากๆ เส้นทางแห่งการตื่นรู้ ถ้าใครมาเจอคลิปนี้คุณกำลัง ศึกษากฎของแรงดึงดูด หรือว่าค้นพบเส้นทางการตื่นรู้ นี่เป็นแมสเสจของคุณนะคะ หกเดือนนะ ภายในเนี่ยนับไปเลยจากวันนี้คือหกเดือน คุณจะแบบว่า คุณจะแบบ ปลดล็อกของความทุกข์ แล้วคุณจะมีความสุขมากๆ จะมีแสงสว่างนะคะ คุณจะเป็นคำ คำว่าข้อจำกัดจะไม่ได้มีในชีวิตของคุณ คุณจะยกระดับความเป็นอยู่ของคุณขึ้นมาด้วย นะคะแล้วก็แบบไปสู่แสงสว่างนะคะเออสอดก็คือพระผู้สร้าง นะคะคุณรู้ตัวว่าเกิดมาเพื่ออะไรแล้วคุณบรรลุเป้าหมายในชีวิตของคุณนะภายในหกเดือนนี้คุณจะแบบ Amazing มากๆแทบไม่อยากจะเชื่อเลยด้วยซ้ำนะคะเอาละค่ะใครที่มาพบมาเจอคลิปนี้ขอให้เป็นแมสเสจที่ดีของคุณกับเส้นทางนี้นะคะไม่ต้องกังวลนะคะเรื่องเงินคุณมาเต็มสิบเลย <laughs> ความสุขเกิดขึ้นด้วย คุณจะออกจากคำว่ามายากลนะคะความที่ไม่เที่ยงจริงทั้งหลายได้นะคะโอเคนะขอให้มีความสุขมากๆฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ยืนยันดวงดีของของคุณไปด้วยนะคะเลิฟๆค่ะ สวัสดีค่ะขอแอบแปะอีกหนึ่งคลิปนะคะคอร์สไพ่ยิปซีรุ่นที่สิบสามนะคะเปิดลงทะเบียนแล้วนะคะแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะคะถึงวันที่สิบห้าธันวาคมนี้นะคะรับจำนวนจำกัดนะคะแต่หมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมแต่ว่าถ้าเต็มเมื่อไหร่นะคะก็ปิดรับสมัครทันทีนะคะะตอนนี้ก็เกิดจะครึ่งห้องแล้วนะคะะถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ <laughs> เอาล่ะในคลาสนี้นะคะก็จะเป็น Master Universe คุณจะได้อะไรบ้างคุณจะได้ไพ่หนึ่งสำรับนะคะไปไปฝึกฝนนะคะแล้วก็จะได้เอกสารนะคะได้สร้อยหินมงคลนะคะอันนี้จะเป็นสร้อยแท้นะคะพลอยตาเหี่ยว ในเรื่องของการป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะคะแล้วก็ในเรื่องของการชำระล้างพลังงานด้านลบนะแล้วก็อย่างรู้นะคะในเรื่องของสมาธิด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของการพยากรณ์ที่แม่นยำด้วยเช่นกันนะคะซึ่งเหมาะกับสายอย่างเราๆนะเอาละค่ะในคลาสนี้จะเป็น Master Universe นะคะคุณสามารถที่จะสร้างตัวตนนะคะเรียนเสร็จดูดวงไปเลยนะคะมีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะคะแล้วก็อัดคลิปให้ตลอดระยะเวลาการสอนนะคะไม่ว่าคุณจะไปประกอบอาชีพสร้างตัวตนสร้างรายได้นะคะสนับสนุนนะคะหมอโบโค้ชให้เต็มที่ไม่มีกักนะคะรวมไปถึงนะคะอ่าเป็นแบบไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปประกอบอาชีพแต่ว่าคุณเรียนเป็นแบบการเรียนรู้นะคะก็ได้เช่นกันนะคะยินดีเหมือนกันเอาละค่ะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสนใจทักมาสอบถามรายละเอียดได้เต็มๆนะคะ